สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของชนิดของก้อนเมฆที่อยู่บนท้องฟ้ากันนะครับ ซึ่งแน่นอนก้อนเมฆพวกเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันคือไอน้ำที่ระเหยขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่ก้อนเมฆมันก็ไม่ได้มีแค่เป็นก้อนๆหรือเป็นแผ่นๆ เราสามารถจำแนกของชนิดเป็นก้อนเมฆได้ครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าก้อนเมฆนั้นมีหลายชนิดมากมายแค่ไหนบ้าง ก่อนอื่นเลย เมฆคิวมูลัส เป็นเมฆก้อนที่มีลักษณะเป็นก้อนเหมือนปุยฝ้าย เป็นเมฆที่ลอยขึ้นไปบนฟ้าต่ำกว่า สอง กิโลเมตรนะครับ และเป็นเมฆที่เป็นก้อนเลย เมฆที่ลอยขึ้นไปบนฟ้าต่ำกว่า สอง กิโลเมตร เรียกว่าเมฆชั้นต่ำ ต่อไปเมฆสตราตัส เป็นเมฆแผ่นที่มีลักษณะเป็นแผ่นบางกระจายเป็นวงกว้าง และลอยอยู่บนท้องฟ้าต่ำกว่า สอง กิโลเมตร เช่นเดียวกัน เรียกว่าเป็นเมฆชั้นต่ำ สองเมฆนี้ก็คือเมฆที่เราจะพบเจอกันแบบหลักๆ แต่เมฆก็สามารถแบ่งออกได้เป็นหลากหลาย โดยที่เมฆสตราโตคิวมูลัส ก็คือเมฆก้อนที่มีลักษณะเป็นคลื่น เกิดจากการที่เมฆสตราตัสที่เป็นเมฆแผ่น และก็เมฆคิวมูลัสที่เป็นเมฆก้อนลอยขึ้นมาแล้วติดกันกลายเป็นแพ แล้วก็แน่นอนที่สองอันเนี้ยมันลอยมาติดกันแล้ว ก็จะต้องลอยอยู่ต่ำกว่า สอง กิโลเมตร และเป็นเมฆชั้นต่ำเหมือนกันนะครับ ต่อไปเมฆต่อไปคิวมูโลนิมบัส เป็นเมฆก้อนที่มีลักษณะเป็นเมฆก่อตัวสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า อันนี้เป็นเมฆฝนที่ทำให้ฝนตกนั่นเอง ลอยอยู่ต่ำกว่า สอง กิโลเมตรจากท้องฟ้าเป็นเมฆชั้นต่ำ แต่ว่าก่อตัวสูงขึ้นไปได้ถึงสูงกว่า หก กิโลเมตรเลยนะครับ เมฆนิมโบสตราตัส เป็นเมฆแผ่นที่มีลักษณะเป็นเมฆหนาเหมือนกัน แต่ทำให้เกิดฝนพรำๆ ไม่ใช่ฟ้า ไม่ใช่แบบพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ก็ทำให้เกิดฝนเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันจะลอยอยู่ต่ำกว่า สอง กิโลเมตร แล้วก็เป็นเมฆชั้นต่ำ และก็ไม่ได้ก่อตัวสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วย ต่อไป อันโตคิวมูลัส เป็นเมฆก้อนที่มีลักษณะเป็นก้อนเล็กๆ อันนี้อยู่สูงขึ้นไปบนท้องฟ้าระหว่าง สอง กิโลเมตร ถึง หก กิโลเมตร เรียกว่าเมฆชั้นกลาง เมฆชั้นกลางก็คือการนำคำว่าอันโตที่แปลว่ากลาง มานำหน้าเมฆก้อนและเมฆแผ่น เมฆที่เป็นก้อนที่สูงกว่า สองถึงหก กิโลเมตร ก็เรียกว่าอันโตคิวมูลัส และเมฆอันโตสตราตัสก็เป็นเมฆแผ่นที่มีลักษณะเป็นแผ่นบางมาก ซึ่งลอยอยู่ในละแวก สอง กิโลเมตร ถึง หก กิโลเมตร จากท้องฟ้าเรียกว่าเป็นเมฆชั้นกลางครับ ต่อไป เมฆที่สูงขึ้นไปอีก เซอโรคิวมูลัส เป็นเมฆก้อนเล็กเรียงกันคล้ายกับเกล็ดปลานะครับ ซึ่งเมฆนี้ลอยขึ้นสูงบนท้องฟ้ามากกว่า หก กิโลเมตร เป็น เมฆก้อนที่เป็นแบบกระจุกเล็กๆแบบนี้เลย แล้วก็เซโรแปลว่าสูงนะครับ ก็คือเซโรนำหน้าคำว่าคิวมูลัสที่เป็นเมฆก้อนก็จะกลายเป็นเมฆก้อนที่สูงกว่า หก กิโลเมตรนั่นเอง เรียกว่าเมฆชั้นสูงเนาะ ต่อไปเมฆเซโรสตราตัส เป็นเมฆแผ่นบางทำให้เกิดพระอาทิตย์และจันทร์ทรงกลด เนาะ ก็สูงกว่า หก กิโลเมตร เช่นเดียวกันเป็นเมฆชั้นสูง ต่อไปเมฆที่แผ่นบางที่สุด เซรัส เป็นเมฆแผ่นบางที่เหมือนกับขนนกนะครับ และลอยสูงขึ้นไปสูงกว่า หก กิโลเมตร เป็นเมฆชั้นสูงเหมือนกัน เป็นเมฆที่จะพบในวันที่มีอากาศที่ดีนะครับ โอเค วันนี้เรามาสรุปกันดีกว่าว่าเราได้กล่าวถึงเมฆชนิดใดกันไปบ้าง ก่อนอื่นเมฆชั้นต่ำ เมฆคิวมูลัส เป็นเมฆก้อนนะครับ เมฆสตราตัส เมฆชั้นต่ำ ซึ่งเป็นแผ่น สตราโตคิวมูลัส เมฆชั้นต่ำเหมือนกัน ที่เป็นเมฆก้อนที่เป็นคลื่นเกิดจากเมฆแผ่นและเมฆก้อนลอยมาติดกันนะครับ คิวมูโลนิมบัส เป็นเมฆฝนที่ก่อตัวสูงขึ้นไปได้ ถึงสูงกว่า หก กิโลเมตร ก็คือสูงกว่าเมฆชั้นสูง แต่ว่าลอยอยู่ในระนาบของเมฆชั้นต่ำ นิมโบสตราตัส เป็นเมฆชั้นต่ำที่เกิดทำให้เกิดฝนพรำๆ อันโตคิวมูลัส เป็นเมฆชั้นกลางที่เป็นก้อนเล็กๆ อันโตสตราตัส เป็นเมฆแผ่นที่เป็นเมฆชั้นกลาง เซโรคิวมูลัส เป็นเมฆก้อนที่ลักษณะคล้ายเกล็ดปลาเป็นเมฆชั้นสูง เซโรสตราตัส ทำให้เกิดพระอาทิตย์และจันทร์ทรงกลดเป็นเมฆแผ่นบาง ซึ่งอยู่ในละแวกของเมฆชั้นสูง และเมฆเซรัส เป็นเมฆที่บางที่สุดนั่นเอง ซึ่งอยู่ในละแวกของเมฆชั้นสูงเหมือนกับขนนกนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ในเรื่องของชนิดของเมฆ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กดติดตาม subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ